โอเคครับก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ เมื่อวานซ่อม power วันนี้บอร์ดแอร์นะครับ ลง มีแนวทางอะไรก็ลงให้เพื่อนช่างหรือ เอฟ ซี ได้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะอาการวันนี้นะครับบอร์ดแอร์ของชาร์ปนะครับไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ส่งมาถึงเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ จะเร่งให้ลูกค้านะครับ เป็นช่างเหมือนกันนะบอกว่าลูกค้าร้อน ร้อนมากนะครับ ก็เลยต้องรีบ ซ่อมให้หน่อยนะครับอ่ะอาการนี้นะครับบอร์ดตัวนี้อาการอะไรนะครับ เพื่อนช่างบอกว่า มอเตอร์ตัวเนี้ยไม่ติดนะครับ คอยล์เย็นไม่ทำงานนะครับ แต่บอร์ดติดปกตินะครับบานสวิงทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับกระพริบ แดงแดงกับส้ม มันกระพริบพร้อมกันสองครั้งบางทีก็กระพริบพร้อมกันครั้งเดียวแล้วก็ส้มตัวนี้กระพริบ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ปุ๊บ นะครับ ปิดก่อน เปิดปุ๊บมาดูนะครับอาการของมัน มอเตอร์ไม่หมุนนะเนี่ย เงียบเลย แต่บานสวิงทำงานอยู่ อืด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 อยู่ มอเตอร์วิธีวัดง่ายๆครับก็ตั้งโอห์ม เป็นมิเตอร์ดิจิตอลตั้งโอห์ม วัดมันจะได้ค่าเป็น K นะครับ บางทีก็ สามร้อย เค สองร้อย เค หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้วัดกราวก็เป็นลบนะครับลบ สีดำแล้วก็เทียบแต่ละขา ถ้าไม่ขึ้นก็สลับระหว่าง ลบกับบวกก็คือสลับสายมิเตอร์สลับดูมันจะขึ้นค่าเป็น K ถ้าขึ้นค่าเป็นโอห์มต่ำๆนั่นแหละขดลวดมอเตอร์มัน มันช็อตรอบนะครับมันช็อตรอบ เนี่ยเห็นไหมครับกระพริบแล้วเห็นไหม สีส้มกับสีแดงแล้วก็มากระพริบสองครั้งอ่าแล้วกระพริบอีกบางครั้งก็กระพริบครั้งเดียวอ่ากระพริบสองครั้ง แดงส้มแล้วก็ กระพริบสองครั้ง บางทีกระพริบครั้งเดียวนะเห็นไหมครั้งเดียวแล้วก็กระพริบส้มสองครั้ง ประมาณนี้แหละครับ อาการนี้ก็คือมอเตอร์มันไม่ทำงานมอเตอร์คอยล์เย็นไม่ทำงานมาเช็คกันเลยว่าเกิดสาเหตุจากอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวช่างกบจะวัดตัวนี้ให้ดู วัดตัวมอเตอร์ ดูนะครับ ถ้าวัดดำ ดำกับแดงก่อน ไฟสามร้อยนะ ถ้าสีดำ จิ้มสี สายสีดำ จิ้มสีดำ สีแดง จิ้มสีแดงเนี่ย มันไม่ขึ้น เราก็สลับ มันต้องขึ้นนะครับ อ่า นี่ครับ ได้เป็นเมคเลย แล้วก็ดำ จิ้มดำ แล้วก็มาวัดเทียบแต่ละขานะครับ อ่า วัดเทียบแต่ละขาไม่ขึ้น อันนี้มีค่าความต้านทานไม่ใช่ ไม่ใช่ขึ้นไม่ขึ้นนะ มีค่าความต้านทาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เค สีขาว ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า เค สีน้ำเงินไม่ขึ้นเราก็สลับ ดำกับน้ำเงิน อ่า ขึ้นแล้ว หกร้อยหกสิบหก เค มอเตอร์ไม่ ไม่ ไม่ช็อตรอบไม่ขาด ใช้ได้อยู่ครับ ต่อไปมาเช็คในส่วนของ อ่า ชุดตัวนี้ ชุดตัวนี้นะครับ มันจะมีไฟ สามร้อย โวลต์ออกเลย แล้วก็ สิบห้า โวลต์ก็ออกนะครับ สิบห้า โวลต์ หลักๆไฟสูงมันออกอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าทำงานไฟสูงต้องมีนะครับ สามร้อย โวลต์ แล้วไฟ สิบห้า ก็ต้องมีด้วยนะครับ ส่วนอื่นค่อยว่ากันไป อันนี้มันใช้ regulate เจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งห้า นะ บอร์ดชาร์ปนะครับ นี่ใช้ regulate บางตัวไม่ใช้ regulate บางตัวจะมี ไอ ซี คุม หรือเป็น อ่า พวกทรานซิสเตอร์ พวกอะไรนี่แหละ ทำไฟ สิบห้า โวลต์ ก็ต้องให้มีไฟ สิบห้า โวลต์ด้วยนะครับ สิบห้า โวลต์ เดี๋ยวอีกด้านกลับมาเดี๋ยววัดไฟค้างหรือเปล่ามาดูก่อน เหลือหก หนึ่งจุดหก โอเค ไม่ค้างเยอะ ช่างกบจะวัดไฟ วัดไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ ว่าออกไหม จิ้มเลย จิ้มกราวตรง สามร้อย เลยก็ได้นะครับ ไฟ สามร้อย มี ไฟ สามร้อย คู่นี้ ตัวนี้นะครับ อันนี้ออกจาก เจ็ดแปดหนึ่งห้า ตรงนี้ ตัวนี้เป็นไฟ สิบห้า โวลต์ สิบห้า โวลต์ไม่มี จุดอื่นมีไหม ไม่มี จุดอื่นมีไหม ไม่มี มีแต่ไฟ สามร้อย โวลต์อย่างเดียว นี่ครับ สามร้อย โวลต์มี สิบห้า โวลต์ไม่มี เนี่ย ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีเลย เข้าเจ็ดแปดหนึ่งห้ามีไหมมียี่สิบโวลต์นะครับนี่ ตรงนี้เข้าเจ็ดแปดหนึ่งห้ามียี่สิบโวลต์นะครับ ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งของเจ็ดแปดหนึ่งห้า มีแต่ขาออกมีไหมไม่มี ตัวนี้ไม่ได้ซับซ้อนนะบอร์ดตัวนี้ไม่ได้ซับซ้อน สัญญาณตัวอื่นมาจาก opto นี่มาจากขา opto มันจะมี opto สัญญาณชุดอื่นอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเราก็ทำไฟสิบห้าโวลต์ให้ออกก่อน ไฟสามร้อยมันออกอยู่แล้วนะครับมันออกมาอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องจ่ายตรงมาหามอเตอร์อยู่แล้วนะครับ แต่สิบห้าโวลต์ส่วนมากจะเจอสิบห้าโวลต์ไม่ออกนะครับ ก็ต้องมาไล่อีกทีหนึ่งวิชาร์จก่อน มีไหม ไม่มี ต้องมาไล่สิบห้าโวลต์ สิบห้าโวลต์ตัวนี้ง่ายนะครับ นี่ regulate สิบห้าโวลต์ตัวนี้อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวช่างกบจะมาวัด ความต้านทานของมัน สิบห้าโวลต์นี่ขาเข้า วัด ground ground ขากลางอยู่แล้วอ้าว เนี่ย ขาออกนะครับได้สามสิบโอห์ม มันผิดปกตินะคิดว่า ดูขาเข้าเนี่ยขาเข้าไม่ไม่ปีดเลยนะครับมันได้เป็น K อยู่แล้วขาเข้าเนี่ย เทียบกับ เทียบกับอ่าตัว ขากลางเทียบกับ ground นะครับ ขาเข้ายี่สิบโวลต์ มันก็มียี่สิบโวลต์อยู่แล้ว ส่วนขาออกเห็นไหมครับมันมีตัวไหนช็อตไหม นี่สามสิบโอห์ม อ่าเดี๋ยวตั้งเป็น เดี๋ยวจะมาวัดไดโอดตรงนี้ ไดโอดหรือซีเนอร์น่าจะเป็นสัญลักษณ์เป็นไดโอดนี่ตรงเนี้ย นี่ ศูนย์จุดสี่ ก็ได้นะ สลับ อืมได้อยู่แสดงว่าไดโอดตัวสีแดงไม่ช็อต เดี๋ยวจะเอา regulate ออกมา ตัวนี้ง่ายนะไม่ไม่ซับซ้อนด้วย ไม่ซับซ้อนด้วย จริงๆต้องใส่ตะกั่วนิดนึงนะครับมันจะได้ดึงออกง่ายเอาออกมาแล้ว ถ้ามันได้ขาออกได้สามสิบโอห์มก็นั่นแหละครับ รั่วไปแล้ว มันรั่วนะไม่ได้ไม่ได้ช็อตเต็มๆไม่ปีดดีกว่าเนาะ ขาเข้านี่ขาเข้าไม่ปีดขาออกอ่าโอเคสามสิบโอห์ม มันไม่ได้ช็อตเต็มๆแบบศูนย์ศูนย์ศูนย์มันรั่วนี่สามสิบโอห์ม เดี๋ยวเอาตัวดีมาให้ดู หาแป๊บหนึ่งครับ ได้มาแล้วนะครับ เป็น แทนกันได้หมดนะครับเป็น ตัวถังเหล็กเจ็ดแปดหนึ่งห้าเหลือตัวเดียวพอดี มันจะได้ค่าเป็น K นะเทียบตัวถังเลยตัวนี้เป็นตัวถังเหล็กเห็นไหมครับมันไม่ปี๊ด วัดเป็นอ่า เป็นไดโอด เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจับ เนี่ย ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดห้า โอเค มันต้องได้ประมาณนี้เดี๋ยวใส่ดูก่อน ว่าจะใช้ได้ไหม โอเคครับ โอเคครับ วงจรนี้ง่ายไม่ยากนะครับ อ่าเปิด ป้าบ วัดเลยเอาฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้ วัดตรงนี้ นี่สองร้อยเก้าสิบสี่เพราะว่าผ่านหลอดโหลดมันเลยน้อย สิบห้าโวลต์ออกอย่างนี้ไงเห็นไหมครับสิบห้าโวลต์ออก จุดอื่น อ่าอันนี้สิบสี่ สิบห้า สิบสี่ สิบห้าเท่ากัน มันจะขึ้นทั้งสองขา อ่าประมาณนี้เดี๋ยวใส่ มอเตอร์ดู นะครับ ถ้าทำงานได้ก็คือจบงาน เลยนะครับ discharge ก่อน มันน่าจะ discharge ตัวเองไปแล้ว เดี๋ยวต่อหลอดทางออกด้วย จะได้รู้ว่ามันทำงาน เสียบปลั๊กเลย ปุ๊บ เปิด อ่า นี่ไงหมุนแล้วนะครับ หมุนแล้ว ติ้วๆเลยนะครับ หมุนแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะ ตัวนี้จะ หลอดจะติด สองร้อยยี่สิบ ออกจ่ายออกมา เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ แล้วนะครับ ติดแล้ว ติดแล้วนะครับ โอเค จบงานนะครับ วัดไฟดูก่อน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออก พัดลมก็หมุน โอเค สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบเก้า สองร้อยยี่สิบ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางหรือเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างมือใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเข้ามาชมคลิปช่างกบ คลิปช่างกบนะครับ สวัสดีครับผม